สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ชัดเจนนะพี่ข้าว บอสนุหมอลำเสียงวิหคนะครับก็แชร์มาจากผู้จัดการแพรวธิดานะครับแชร์มาเลยนะกับข้อความแล้วก็คำกล่าวที่ผู้จัดการแพรวธิดาเนี่ยเขาได้ลงไว้นะครับว่าในภาพนี้มีศิลปินกี่คนคะในนี้มีใครที่ไม่มีคุณค่าความเป็นคนในนี้มีคนไหนไม่สมควรได้รับกำลังใจลองตัดออกให้ดูหน่อยสิ่งที่พวกคุณกำลังทำอยู่ตอนนี้คือการลดคุณค่าความเป็นคนของคนอื่นเพียงเพราะสิ่งที่คุณเสพติดจากการมโนการจินตนาการที่เขาเรียกกันว่าการจิ้นนั่นแหละค่ะคุณว่าใครทุกข์ศิลปินที่คุณรักนั่นแหละทุกข์เพราะคุณไม่เคยเห็นบอสนก แล้วก็มีความสุขกับการดูการพัฒนาการของน้องๆศิลปินทุกคนเพราะคนที่สร้างก็คือบอสนกกับบอสนุบอสนกก็นั่งดูโชว์เด็กๆทุกคนตั้งแต่ต้นจนจบทุกวันจนเช้ามันคือความภูมิใจในผลงานของตัวเองวันนี้พวกคุณบอกรักบอสนกแต่ไม่อยากดูสิ่งที่บอสนกทุ่มเทเอาชีวิตตัวเองทำมันย้อนแย้งนะเพราะคุณไม่เคยเห็นอาอายเล่นสนุกกับพี่ๆศิลปินไงไม่เคยมีคนโฟกัสความน่ารักของทุกคนให้ดู วันนี้เจ้าตัวเปียกต้องมาเห็นดราม่าคนที่รักเขาลดคุณค่าศิลปินคนอื่นคุณว่าอาอายจะต้องมีความรู้สึกแบบไหนคะหลานต้องดีใจสิ่งที่พวกคุณทำเหรอ คนที่น่าสงสารที่สุดในดราม่านี้คือพ่อจ๋าลูกจ๋าของคุณนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ยิ่งกว่าเจ็บปวดอีกนี่คือหมอลำหมู่คณะพวกเราทำงานเป็นทีมทุกคนมีศักยภาพไม่ต่างกันและมีความเป็นคนเท่าๆกันทุกคนนะครับอย่าให้ความเอาแต่ใจของคนกลุ่มเล็กๆมาสร้างความบั่นทอนให้ความตั้งใจของศิลปินเลยถ้าบ้านฮักแต่ละบ้านของศิลปินลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ์เรียกร้องจะเอาแต่เมนของตัวเองขึ้นมาคงวุ่นวายน่าดูนะทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันอย่าเอาแต่ใจจนไปล้ำสิทธิ์ของคนอื่นฝากถึงกลุ่มแฟนคลับกลุ่มเล็กๆนั้นนะคะคุณกำลังทำให้ศิลปินที่คุณรักตกอยู่ในสภาวะที่เจ็บปวดที่สุดเราไม่ต้องพูดทุกอย่างที่คิดแต่ควรคิดทุกอย่างที่จะพูดค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบทความที่กล่าวออกมานะครับคุณจะมองเห็นภาพออกได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับผู้จัดการแพรวธิดานี่ก็คือคำกล่าวนะครับจากใจของผู้จัดการแพรวธิดานะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทุกคนเนี่ย เวลาจะชมนะครับก็ต้องชมอย่างมีสตินะแล้วก็รับชมอย่างมีความสุข ศิลปินสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับพวกเราชาวมิตรรักแฟนเพลงนะครับเราก็ต้องเปิดใจดูให้เป็นธรรมให้เป็นกลางนะอย่าใส่ร้ายป้ายสี นะครับ อย่าคิดเองเออเอง อย่ามโนเพ้อพบนะครับ ทุกอย่างต้องอยู่ด้วยความเรียลความเป็นจริงเท่านั้น ศิลปินสร้างสรรค์ผลงานให้เราดูมากแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ เราอย่าไปวิเคราะห์หรือไปจัดหรือไปตัดสินใครทั้งนั้น เพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของชีวิตของเขานะครับ เขาเล่นให้ดูแค่ไหนก็แค่นั้น เขาแสดงความสามารถเท่าไหร่เราก็ให้พลังและกำลังใจเขาไปเท่านั้น เพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับกำลังแรงใจ แล้วก็พลังรักที่พวกเรามีให้กับศิลปินหมอลำเสียงวิหค ถ้าเรารักและศรัทธาวงศิลปินหมอลำเสียงวิหคที่คุณรัก เราจึงจะไม่ทำร้ายใครในองค์กรเด็ดขาดครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ